สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube Bigglive facebook.com/biglive บอกในเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ กลับมาแล้วกับเล่าหลังลองมือถือที่หลายคนนั้นก็รอคอยนะครับ คือรอจนเรียกได้ว่ามันก็ขายไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับสำหรับสิ่งนี้ครับ Sony Xperia Pro-I นั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันคือเทพของกล้องบนมือถือที่มีขนาด 1 นิ้วและจำหน่ายในประเทศไทยเพียงแค่ 1 รุ่นเท่านั้นในโลกนี้นะครับ ก็แน่นอนว่ามือถือที่ใช้เซ็นเซอร์ 1 นิ้ว มันก็จะมีไม่กี่ยี่ห้อครับหนึ่งในนั้นก็คือ Sony เพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีจากกล้อง Compact นะครับ อย่างส่วน ZV-1 และ RX 100 Series เข้ามาใส่ในมือถือเครื่องแค่นี้ มาดูกันว่าคุณสมบัติของมันนั้นจะเป็นอย่างไร พร้อมแล้วรับชมกันได้เลยครับ เอาละครับ เราจะมาแกะกล่องกันนะครับสำหรับ Sony Xperia Pro-I นะครับ ก็ มีมูลค่านะครับ ก็ อยู่ที่ 56,900 บาท อันนี้คือราคาศูนย์ Sony นะครับ แต่ที่อื่นนั้นจะอาจจะลดถูกกว่านี้นะครับ ก็แน่นอนว่ามันก็มีตัวเครื่องนะครับ และก็สิ่งต่อมาที่เราจะพามาดูก็คือข้างในนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็มีเล่มต่างๆ มาให้แบบค่อนข้างครบสิทธิพิเศษของ Sony Club นะครับ Sony Member ต่างๆนะครับ จะมีอะแดปเตอร์มาให้ 1 ก้อนนะครับ ซึ่งเป็นอะแดปเตอร์ที่มีกำลังชาร์จไฟสูงนะครับ และ มีแค่อีกสิ่งหนึ่งนะครับ คือ USB Type C นะครับ ซึ่งเก็บซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นแบบ C to C นะครับ เนี่ยครับ ให้ดูว่ามันเป็น C to C นะครับ เป็นแบบนี้ ก็เรียกได้ว่าหัวชาร์จของมันนั้นพร้อมที่จะใช้งาน แต่ว่าอาจจะไม่พร้อมใช้ในการ sync คอมพิวเตอร์นะครับ ก็แนะนำว่าให้มีหัว C to A ติดบ้านไว้สักหัวหนึ่ง รับรองชีวิตคุณจะมีความสุขขึ้นอย่างมากเลยครับ ก็ภายในก็จะมี เท่านี้แหละครับ เริ่มต้นกับรูปร่างหน้าตานะครับ ก็จะมาพร้อมกับดีไซน์แบบ Sony ครับ ก็คือหน้าจอจะเป็นอัตราส่วน 22:1 นะครับ ก็คือสามารถแบ่งครึ่งแอปได้อย่างสบายๆเลยทีเดียว แล้วก็แน่นอนว่าลำโพงของ Sony นะครับ ก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ ทั้ง 2 จุด ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ครับ ก็คือด้านบนนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยตำแหน่งมันจะประหลาดนิดนึงนะครับ มันจะเยื้องมาตรง นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือตัวหนึ่งที่ได้หน้าจอสวยมาก แล้วก็มีขนาดที่เรียกได้ว่า กำลังดีและลงตัวมาก แต่ว่าถ้าใครเคยใช้ Sony ตัว Xperia 1 Mark III อยู่แล้วนะครับ ก็จะรู้ว่าหน้าจอเนี่ยมันใกล้กันมากเลยครับ ทางด้านข้างของ Sony Xperia Pro-I นะครับ ก็จะมาพร้อมกับช่องใส่ซิมอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง เราก็จะแกะให้คุณดูแต่ว่าการแกะนั้นนะอาจจะยากนิดหนึ่งนะฮะ ซึ่งในตัวถาดใส่ซิมตรงนี้นะครับ มันจะแบ่งออกเป็น Nano SIM 2 ช่องแล้วก็ Micro SD นะครับ เนี่ยมันจะต้องมีการใช้อาวุธในการแงะนิดนึง เพราะว่าถ้าเทียบกับ Sony รุ่นอื่นๆเนี่ย ตัวนี้มันจะแงะยากกว่า แต่ว่าเรามาให้ดูอีกช่องหนึ่งดีกว่านะครับ ก็คือเป็นช่องร้อยสายสำหรับห้อยคอนะครับ ซึ่งมือถือญี่ปุ่นก็ต้องมีเป็นเอกลักษณ์แบบนี้แหละ ส่วนด้านบน ก็จะมี ไมโครโฟนนะครับตัวหนึ่งแล้วก็มีช่องเสียบหูฟังมาให้ อีกด้านหนึ่งนะครับโอ้โหปุ่มเยอะมาก ก็ขอไล่อย่างนี้ด้วยกันเพิ่มลดระดับเสียงนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีปุ่ม power พร้อมกับระบบสแกนนิ้วมือ capture หน้าจอใช้ 2 ปุ่มนี้พร้อมกันก็คือลดเสียงแล้วก็ปุ่มนี้นะครับ อันนี้เป็นปุ่ม Google Assistant นะครับ ซึ่งรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายของ Sony ที่มีนะครับ ถ้า One 4 ออกอาจจะไม่มีก็ได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับคือปุ่มชัตเตอร์หรือปุ่มเข้ากล้องนั่นเองครับ ซึ่งจะมีการกด 2 จังหวะก็คือกด 1 นะครับ แล้วกดลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีช่องเสียบ USB Type C แล้วก็มีไมโครโฟนมาให้จุดหนึ่ง ทีนี้มาดูด้านหลังกันบ้าง เมื่อมือถือมันเป็นรุ่นโปรนะครับ มันก็จะมีเซ็นเซอร์แบบโปรเหมือนกันนะครับ โดยกล้องติดตั้งมาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ซึ่งก็จะให้ระยะที่ค่อนข้างจะครอบคลุม แล้วก็จะมี LED flash พร้อมกับตัวของระบบโฟกัสมาให้ มีไมโครโฟนอีกจุดหนึ่งมาให้ พร้อมกับ โลโก้ Carl Zeiss แล้วก็มี NFC นะครับ เลนส์ของมันนั้นเป็นแบบ Carl Zeiss T Star นะครับ ก็เรียกได้ว่าเลนส์นั้นยกมาจากมือถือ รุ่นดัง แต่ความสามารถของกล้องตัวนี้คือมันเป็นกล้อง 1 นิ้วใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยกล้องมันเลยใหญ่กว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา ดังนั้นเนี่ยตัวเซ็นเซอร์เมื่อมีขนาดใหญ่ทำให้เลนส์นั้นก็มีขนาดใหญ่ไปด้วย การออกแบบของกล้องก็เลยจะเป็นลักษณะแบบนี้ ข้อดีก็คือว่ามันดูโปร แต่ข้อเสียก็คือว่า ขอบตรงเนี้ยที่ผมชี้อยู่เนี่ยระวังให้ดีนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณไปวางทับกับอะไรแล้ว มันเกิดทำให้เกิดเป็นรอยนั้น มันก็ยากต่อการรักษา เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นวัสดุเป็นอลูมิเนียมครับ สำหรับในเรื่องของการปรับระดับเสียงวิดีโอนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ก็คือจะเพิ่มของระบบกันสั่นนะครับ ซึ่งทำให้เสียงของตัวนี้เวลาที่มีการขยับ dynamic เนี่ยก็จะมีเสียงเกิดขึ้นแล้วก็ระบบสั่นเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมภาพและก็เสียงกันต่อครับ เพราะว่าลำโพงของมันนั้นอยู่ด้านหน้าแบบนี้ครับ ฟีเจอร์ของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีทั้งระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็สแกนใบหน้ามาให้ แต่ว่าเราขอข้ามนะครับ ใช้ Android 11 อยู่นะครับ ยังไม่ได้อัพเป็น Android 12 และคาดว่าจะได้อัพเร็วๆนี้ พร้อมกับฟีเจอร์ที่ว่า Side Sync นะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะเอาแอปพลิเคชันบางอย่างเนี่ย ก็คือลากแล้วก็ให้ใช้งานได้สะดวกมากขึ้น แล้วก็เหมาะกับการใช้ระหว่างแบบมือเดียวหรือว่า 2 หน้าจอนะครับ อย่างเช่นอันนี้เราต้องการ 2 อันนะครับ ก็สามารถที่จะกดลากแบบนี้นะครับ กดนี้ก่อน 1 แล้วก็เลือกเป็น2นะครับ กดแบบนี้ นี่ก็จะได้ 2 แอปพลิเคชันและแบบนี้ง่ายดี ไม่ต้องยุ่งยากให้มันซับซ้อนอะไร กด cancel ก็กดง่ายๆนะครับ เนี่ยปัดขึ้นเดี๋ยวก็จบแล้ว แล้วก็จะเป็นเรื่องของการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ข่าวสาร แล้วก็ notification นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี nearby share มี share hotspot มี stamina mode ก็เรียกว่าโหมดของมันค่อนข้างที่จะครบครันประมาณหนึ่งเลยแหละ ส่วนในลูกเล่นต่างๆนะครับ ก็จะมีเรื่องของเกมนะครับ Game Enhancer นะครับ ก็จะสามารถที่จะเรื่องของ refresh rate การตั้งค่าเกม แล้วก็ลูกเล่นต่างๆ ค่อนข้างที่จะครบเครื่องครบครันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันจาก Google แล้วก็ install จาก Sony มาครบไม่ว่าจะเป็น Imaging Edge หูฟัง PlayStation แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วก็มี 3 แอปกล้องโปรเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน สามารถใช้แยกหน้าจอได้ด้วย แล้วก็มี Xperia Transfer 2 ก็คือสำหรับในการย้ายโอนถ่ายข้อมูลที่สามารถทำได้ง่ายมากขึ้น นอกจากนี้นะครับ ใน Setting คือหน้าตามันก็หน้าตาเดิมมาแหละ มันก็ไม่ได้มีอะไร แต่ว่าในเรื่องของการแสดงผลนั้นผมถือว่าค่อนข้างทำได้ดี เพราะว่าตัวหน้าจอตัวนี้ก็เป็นเทคโนโลยีชื่อว่า Triluminos ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะปรับเรื่องของการแสดงผลสีเรื่อง refresh rate อัตราสูงนะครับ ที่เป็น 120 ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับเรื่องของคุณภาพได้แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเอาเป็นแบบคุณภาพเหมือนกับคนที่สร้างหนังเลยก็ได้นะครับสำหรับ มือถือตัวนี้เรียกได้ว่าจัดเต็มกันทุกหย่อมย่าในเรื่องของการแสดงผลนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ ถ้าสมมติเปิดตรงนี้คือความ ขาว มันจะแตกต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าใครสังเกตก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง อย่างไรก็ตามครับ ถ้าสมมติเอาโหมดโปรทั้งหมดเลยเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะทำให้แบตเตอรี่นั้นหมดเร็วมากขึ้น ทั้งนี้มือถือรุ่นนี้ก็ยังมีฟีเจอร์สามารถอัปเดตได้นะครับ ก็คือสามารถกดไปที่ระบบแล้วก็ปรับปรุงนะครับก็สามารถดูได้ว่า ระบบเนี่ยจะต้องมีการอัปเดตอะไรอย่างเช่นตัวนี้อัปเดตสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขเรื่องของปุ่มสัมผัสพวก Side Sync หรือว่าการใช้งานมือเดียว แล้วก็การใช้นำทางแบบ 3 ปุ่มแบบนี้สามารถแก้ไขได้นะครับ ปรับปรุงได้ทั้งหมด ก็นี่แหละครับคือฟีเจอร์ทั้งหมดของ Sony Xperia Pro-I ตัวนี้แหละครับ 3 ตัวด้วยกันนะครับ ความละเอียดเท่ากันทั้งหมด 12 ล้านพิกเซลนะครับ แต่ว่าจะมีเลนส์ตรงกลางเท่านั้นที่เป็นแบบขนาดเซนเซอร์ 1 นิ้วนะครับ พร้อมระบบ OIS แล้วก็ PDAF ด้วย จุดโฟกัสของมันทำได้อยู่ที่ 315 จุดนะครับ แล้วก็จะมี telephoto มาให้นะครับ 2x นะครับ เป็นแบบ Optical Zoom ด้วย แล้วก็มี OIS มาให้พร้อมกับเลนส์ Ultra Wide นะครับ 124 องศา เป็น Dual Pixel ด้วยนะครับ แล้วก็ PDAF นะครับ แล้วก็มี ตรงนี้นะครับเป็น TOF นะครับ 3D ซึ่งสามารถปรับเรื่องของ Depth Sensor ได้ ทั้งหมดเคลือบด้วย เลนส์ Zeiss นะครับ แบบ T-Star นะครับ ก็เรียกได้ว่ายกมาจากพวกตระกูลกล้อง Compact ของ Sony เลยครับ สำหรับโหมดแรกนะครับที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ นั่นก็คือโหมดของการถ่ายภาพนิ่งปกตินะครับ เราสามารถที่จะใช้เรื่องของการซูมได้นะครับ นี่แต่ว่าการซูมของมันนั้น แต่ละเลนส์มันก็จะมีระยะของมันซูมได้สูงสุดถึง 6.3 เท่า ฉะนั้นเนี่ยก็เลือกเอาดีๆนะครับ ก็สามารถที่จะทำละลายหลังได้ เปลี่ยนเรื่องของอุณหภูมิสีได้นะครับ แล้วก็ สามารถดูเมนูการตั้งค่าต่างๆเนี่ยสามารถดูได้ทั้งหมด แต่ว่าโหมดของ Photograph Pro เนี่ยมันก็จะมีทั้ง auto นะครับ ก็คือเน้นการถ่ายรูปแบบอัตโนมัติ โหมด P โหมดโปรแกรมเรื่องของการตั้งชัตเตอร์ แล้วก็ความสว่างของแสง ความเร็วชัตเตอร์นะครับ โหมดกำหนดเองแล้วก็บันทึกค่าไว้นะครับ ก็จะคล้ายกับโหมด Pro ของกล้องทั่วไปเลย ตัวนี้นี่สามารถถ่าย RAW ไฟล์ได้ แล้วก็ JPEG ได้จากตรงนี้เลยนะฮะ แต่ว่าถ้าคิดว่าอันนี้หมดแล้วยังครับ มันยังมีฟีเจอร์อื่นๆอีก ได้แก่ตรงนี้ครับ นี่คุณจะเห็นว่ามี 2 แอปนะครับ ขอเริ่มจาก Cinema Pro Cinema Pro นะครับ ถ้าเกิดเครื่องร้อนนะครับ มันก็จะไม่สามารถทำงานได้ มันจะมีลูกเล่นที่แตกต่าง จากโหมดอื่นๆนะครับ อันนี้คือโหมดการถ่ายวิดีโอเลย มันสามารถที่จะกำหนดว่า frame rate เราเอาเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเราสามารถกำหนดได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะกำหนด look นะครับ ก็คือพวกภาพจะให้เป็นแบบไหนได้ด้วยนะครับ เลนส์ที่ใช้ม่านรับแสงนะครับ ค่า f แล้วก็รวมไปถึงการกำหนด white balance การกำหนด ISO ความเร็วชัตเตอร์ ระบบโฟกัส เนี่ยสามารถที่จะกำหนดได้หมดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูว่า display เนี่ยเราเล็งเป้าตรงไหมแสงที่ให้นั้นมากไปหรือเปล่าแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะกำหนด Library นะครับ เปิดตัวกันสั่นไหมอะไรเงี้ยได้ด้วย เห็นโหมด Pro แบบนี้โอ้ย เยอะไปสำหรับคนใช้ทั่วไปมาดูนี่ครับ เป็นโหมดต่อมาก็คือ Video Pro อันนี้จะเข้าใกล้ความเป็นจริงมากยิ่งขึ้น จะคล้ายกับตัวของ Photography Video นะครับ นั่นคือเราสามารถที่จะเปิดเป็นระบบ auto นะครับ ให้มันทำงานอัตโนมัติตามใจ ของมันได้เลยนะครับ เช่นเราจะถ่ายใกล้เงี้ยให้โฟกัสใกล้ๆอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือว่าเราจะใช้เป็นแบบ toggle ตรงนี้นะครับ ใช้ในการซูมได้นะครับ แล้วกล้องก็จะปรับเรื่องของการทำงานเองโดยอัตโนมัติ มีกราฟเสียงมาให้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีการเตือนว่าไอตัว เนี่ยครับเป็นตัว white balance เนี่ยว่ามันใช้มากไปนะอะไรอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะใช้ ปุ่มชัตเตอร์ตรงนี้เก็บภาพได้ในแบบ 16:9 แถมยังมีเมนูนะครับ ตั้งค่าบางอย่างได้ แล้วรวมถึงไฟล์ด้วยนะครับ โดยการถ่ายเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของ 4K ฉะนั้นเนี่ย มือถือรุ่นนี้มันเลยให้ความจำเยอะถึง 512 กิกะไบต์นั่นเองครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมราคามันถึงสูงขนาดนี้ด้วย ส่วนกล้องหน้านั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ แต่พูดเลยว่าเบสิกและง่ายๆ ธรรมดาทั่วไปมากครับ
สำหรับกล้องหน้านะครับของ Sony Xperia Pro-I นะครับก็จะมีความละเอียดค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้แพ้กับกล้องหลังเลย สิ่งที่สังเกตได้อย่างชัดเจนนั่นก็คือเรื่องของการปรับโหมดนะครับ ก็สามารถที่จะปรับเรื่องของสีสันต่างๆได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะปรับเรื่องของการหน่วงเวลา มีเรื่องของแฟลชแล้วก็ขนาดของภาพ แล้วก็ยังมีโหมดอื่นๆนะครับที่สามารถจะปรับได้เช่น ตัวของ Beauty Mode นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้โดย Beauty Mode นั้นนะเราสามารถที่จะทำให้มันละลายหลังได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับใบหน้าให้เนียนขึ้นในลักษณะแบบนี้นั่นเอง แล้วก็สามารถที่จะเลือกเป็นแบบการสัมผัสว่าแตะปุ๊บ ถ่ายภาพแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะเลือกเป็นภาพสะท้อนได้ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าโหมดของมันก็ มีมาให้ระดับหนึ่งและก็ดีใช้ได้อยู่เหมือนกันครับ เอาละครับ ตอนนี้จะลองเป็นการซูมวิดีโอนะครับ โดยจะเริ่มจากโหมด photo นะครับ ซึ่ง photo นั้นก็สามารถถ่ายวิดีโอได้แบบเบื้องต้นนะครับ อันนี้เป็นระยะ 0.7 จนถึง 2.0 นะครับ ก็คือใช้ระยะมุมกว้าง ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นระยะ 1 นะครับ ก็คือซูมไปได้ถึงแค่ 3 เท่านั้น ระยะสุดท้ายนะครับ 2.1 นะครับ จนถึง 6.3 เท่านั้นครับ สำหรับในฟังก์ชันของ Video Pro นะครับ มันก็จะต้องมีการเลื่อน toggle แบบนี้นะครับ ซึ่งสามารถจะซูมได้สูงสุดอยู่ที่ 72 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือใช้เลนส์ตัวสุดท้ายพอดีครับ ส่วนกล้องหน้าของ Sony Xperia Pro-I นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะไม่มีฟีเจอร์อะไรหลังมาให้ แต่ถามว่ามันใช้งานในการถ่ายวิดีโอได้ไหม ยังใช้ได้อยู่ครับ ยังไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ยังมีระบบการสั่นให้ถึง 5 แกนนะครับ ก็คือเท่ากับคุณถือแต่มือนั้นโอกาสที่จะนิ่งน้อยเนี่ย มันก็ยังรักษาให้ภาพนั้นมีความนิ่งอยู่ครับ ส่วนในสภาพแสงน้อยไปรับชมกันต่อครับ
อันนี้ทดลองถ่ายวิดีโอนะครับ ด้วย Sony Xperia Pro-I นะฮะในสภาพแสงน้อยด้วยกล้องหน้าของมันนะครับ คือมันก็จะได้แบบนี้คือนี่คือแสงน้อยจริงๆ ที่ข้างๆเนี่ยไม่มีไฟคือไฟอยู่ ตรงนี้ ตรงข้างล่างของผมเนี่ยครับจะค่อนข้างเยอะกว่านั่นเองครับ
สำหรับสเปคของ Sony Xperia Pro-I นะครับ ก็จะเป็นตามที่คุณเห็นนะครับ ใช้ขุมพลังจะเป็น Qualcomm Snapdragon 888 อยู่นะครับ รองรับ 5G แล้วก็มีความจำภายในอยู่ที่ 512 กิก สามารถเพิ่มความจำได้ มีช่องเสียบหูฟังนะครับ แบตเตอรี่ขนาด 4,500 มิลลิแอมป์เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าสเปคแบบนี้มันจะแรงสักแค่ไหนกันครับ
สำหรับคะแนน Benchmark นะครับ ตัวแรกที่เราจะพามาดูกันก็คือ AnTuTu เวอร์ชันนี้ครับ ก็ทำได้ที่ 666,700 666,470 คะแนน ถามว่าสูงไหมก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่นัก แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่ดีนะ Geekbench 5 นะครับ ก็ทำได้ที่นี่ครับ 1,123 สำหรับ Single Core แล้วก็ 3,591 สำหรับ Multi Core ส่วน 3D Mark นะครับ ก็เรียกได้ว่าทำคะแนนได้ค่อนข้างดีใช้ได้เลยนะครับ สมตัวกับมือถือระดับ CPU Snapdragon 888 ครับ สำหรับในการเล่นเกมของเรานะครับ ก็จะมีฟีเจอร์นะครับ ก็คือจากตรงนี้เราสามารถที่จะควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของการ capture หน้าจอนะครับ แล้วก็การอัดหน้าจอพร้อมกับโหมด แชมเปี้ยนนะครับ ก็คือโหมดเข้าสู่การแข่งขันเลย สามารถเร่งในเรื่องของประสิทธิภาพได้ ตั้งค่าจุดเกี่ยวกับการยิงได้ แล้วก็รวมไปถึงการแสดงผลต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่ามาครบถ้วนเลย แล้วก็ล็อกความสว่างได้ด้วยนะครับอ่ะเอาละตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในตัวของ Asphalt 9 Legend จะเป็นอย่างไรกันครับ สำหรับในเกม Asphalt 9 Legend นะครับ ภาพที่ออกมาเนี่ยถือว่า smooth มากเลย เพราะว่า สีสันต่างๆที่ออกมานะครับ ก็ดูเป็น60 frame rate อย่างชัดเจนมากนะครับ แล้วก็เสียงของมันนั้นค่อนข้างที่จะดังดี เพราะว่าตัวลำโพงนั้นนะอยู่ทางด้านข้างนะครับ ก็คือซ้ายขวาอย่างนี้เลยนะครับ มันก็วางแบบสดๆอย่างนี้เลยนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเป็น gyro นะฮะ ซึ่ง gyro ของ Sony นั้นนะก็ต้องชื่นชมอย่างหนึ่งนะครับว่าการทำงานของ gyro นั้นนะถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ก็คือยังตอบสนองอะไรต่างๆเนี่ย ก็ยัง มีจุดเด่นนะครับ ยังคงรักษาเอกลักษณ์ได้ดีครับ เนี่ยครับ ก็ยังคงทำให้การควบคุมนั้นทำได้ง่ายมากขึ้น อาจจะเพราะว่า มันจำเป็นจะต้องมีการใช้งานกล้องเยอะนะครับ ตรง gyro นี่ก็อาจจะเลยทำให้มันดีขึ้นไปเลยประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น SP ในการเล่นเกมแรกนะครับ เดี๋ยวเกมต่อไปเราไปดูกันว่าเราจะเล่นเกมอะไรกันครับ
Incinerate!
ในเรื่องของการเชื่อมต่อมือถือรุ่นนี้นะครับ ก็แน่นอนว่าการใช้งาน GPS Wi-Fi 6 และอื่นๆอีกมากมายเรียกได้ว่าพร้อมสรรพจริงๆสำหรับในการใช้งานนั่นเองครับ แต่สิ่งที่วันนี้เราจะมา test ให้คุณดูนอกจาก GPS ที่คุณเห็นไปเมื่อกี้นี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อ 5G ครับ แน่นอนว่าเราจะใช้โปรแกรม OKA Speed Test นะครับ ตอนนี้เราเชื่อมต่อกับเครือข่าย 5G นะครับ ก็สังเกตว่าค่า ping แล้วก็ค่า just ต่างๆ นั้นค่อนข้างน้อยนะครับ สิ่งที่ออกมาก็คือความเร็วที่สูงนะครับ อย่างไรก็ตามความเร็วก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้ครับ ไม่เกิน 500 อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่แต่ละที่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าสมมุติคุณอยู่ในพื้นที่ที่สามารถรับความเร็วได้สูงก็จะสูงตามนั่นเองครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ โปรโมชั่น ตัวซิมการ์ด และก็ เทคโนโลยีของเครื่องรวมถึงแพ็กเกจด้วยนะครับ ว่าแพ็กเกจของคุณรองรับแค่ไหนครับ แต่ขอสรุปสั้นๆก็คือว่าผมได้มีการใช้งานค่อนข้างหนักไม่ว่าจะเป็นการชม YouTube การเปิด 3D Mark กล้องมีการนำทางเล่นเกมอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้ก็บอกไว้ก่อน แล้วก็ มาดูในเรื่องของโหมดต่างๆนะครับ ก็จะเริ่มจาก Stamina ก็คือระบบประหยัดพลังงานของ Sony นั่นเองครับ อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็น battery care นั่นหมายความว่ามันสามารถที่จะทำงานอัตโนมัติหรือทำงานตลอดเวลาเพื่อให้แบตเตอรี่นั้น มีการยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานมากขึ้น แล้วก็มี Adaptive Battery นะครับ เป็นฟังก์ชันปกติ Android แสดงผลแบตเตอรี่ได้ แล้วก็ รวมถึงเวลาการชาร์จต่างๆ นี่ก็สามารถที่จะ บอกได้อย่างชัดเจนว่ามันชาร์จเป็นอย่างไรกันครับ สำหรับ Sony Xperia Pro-I นะครับ ซึ่งเป็นมือถือที่เรียกว่ากล้องดีนั้น การทดสอบ PC Mark ก็ทำได้อยู่ที่ 12 ชั่วโมง 42 นาทีครับ ก็ถือว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่ง เบาๆ ส่วนที่ชาร์จไฟนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ก็ในตัวมันเนี่ย มันรองรับได้สูงสุดอยู่ที่ 30 วัตต์เลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองชาร์จกันครับ ส่วนวิธีการเสียบชาร์จนะครับ ก็เสียบแบบนี้ครับ แล้วมันก็จะขึ้น ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือบอกว่ากำลังไฟประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดไปที่ Setting เนี่ย เราสามารถดูว่าชาร์จไฟแบบไหนนะครับ ตอนนี้คือชาร์จอย่างเร็วคือมันก็จ่ายไฟได้กำลังสุดของมันครับ 30 วัตต์นั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่มีระบบชาร์จไฟที่ไม่ได้ เป็นรองใครเท่าไหร่ แต่ถามว่าในยุคนี้เมื่อมือถือมันมีกำลังไฟที่ชาร์จได้เยอะเนี่ย Sony อาจจะเป็นรองนิดหน่อยครับ หลังจากที่เราได้ทดลองใช้งานมือถือรุ่นนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่า ความโดดเด่นของเรื่องกล้องนั้นต้องยอมรับจริงๆว่ามันเด่นนะครับ คือฟังก์ชันต่างๆเยอะมาก แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนั้นก็มีให้เลือกตั้งแต่ Cinema Pro กับ Video Pro นะครับ ซึ่งแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน แต่ถ้าแนะนำว่าเป็นคนสมัครเล่น มือยังไม่ถึงนะครับ อย่าเพิ่งใช้ Cinema Pro เพื่อไม่ให้คุณเสียเวลาในการถ่ายรูปนะฮะ แล้วก็ใช้ Video Pro ไปเพื่อในการควบคุมกล้องได้ดีมากขึ้น ส่วนในภาพนิ่งก็ใช้ Photography ไปในเรื่องปกติ หรือว่า Video Pro หรือว่าวิดีโอปกตินิดนึงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ลูกเล่นที่เหลือนั้นก็คือ Xperia เต็มขั้น Android เป็นเพียว และน่าเสียดายครับที่มันอัปเดตได้ไม่กี่เวอร์ชันเท่านั้น อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้ามองถึงราคาเครื่องศูนย์ในไทยก็อยู่ที่ 56,900 บาท สูงมากๆเลยทีเดียว แต่ถ้าคุณรักกับแบรนด์นี้จริง ผมว่ายังไงก็ทุ่มแน่นอนครับ แต่ถ้าสมมติไม่รักซื้อเครื่องหิ้วหรอ ก็ราคาอยู่ประมาณช่วง 39,000 จนถึง 40,000 ต้นๆนะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะ สำหรับ ในเรื่องที่ไม่ชอบจริงๆกับเรื่องนี้ มีแค่เรื่องเดียวที่ผมไม่ค่อยชอบคือ ความร้อนเกิดง่ายขึ้น ง่ายมาก ง่ายแบบ ใช้แป๊บๆก็ร้อนแล้วอะครับ อันนี้ก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะ แต่ว่าแก้ปัญหาของผมคือหยุดใช้สักพักหนึ่งถ้าเครื่องเย็นลงแล้วค่อยถ่ายใหม่ประมาณนั้นเองครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้าจะเป็น gadget อะไรนั้นเราตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน facebook.com/bigglifeblog ครับ